ครับมาดูคุณดังพันกรกันบ้างดีกว่านะครับเห็นล่าสุดเนี่ยหลังๆก็มานะครับใน Instagram ของเขาเนี่ยจะมีการหอบตุ๊กตานะครับไปไหนมาแล้วนี่ข้างหลังนี้นะครับก็จะได้เห็นกันนะครับว่าจะหอบตุ๊กตาไปไหนมาไหนด้วยเรื่อยๆเลยนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเป็นของคนพิเศษหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีมาฝากกันว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นของใครกันแน่ครับ พักหลังนะครับดูเหมือนว่าจะเห็นนักร้องเสียงคุณภาพอย่างคุณดังพันกรติดตุ๊กตาตัวอ้วนกลมมากขึ้นทุกวันครับเพราะว่าเห็นอัพรูปกุ๊กกิ๊กกับน้องตุ๊กตาลงอินสตาแกรมอวดแฟนคลับอยู่บ่อยๆแถมยังจะเอาวิกผมเนี่ยมาใส่ให้ตัวเองเหมือนกับตุ๊กตาอีกด้วยเลยครับทางแฟนๆก็ต่างชอบใจในความน่ารักสดใสในสไตล์ดังพันกรไม่ใช่น้อยครับไม่เว้นแม้แต่ในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาก็ไม่พลาดที่จะหอบน้องตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยไปเวียนเทียนด้วยกันติดตุ๊กตามากขนาดนี้หรือว่าตุ๊กตาตัวนี้จะเป็นของคนพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็เพื่อนๆมันมีเพื่อนๆแหละครับเพื่อนเอามาก็เพื่อนๆเขาเห็นเพื่อนเขาเล่นกันก็เลยเพื่อนๆเขาเอามาให้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ก็สนุกสนานดีบางทีอยู่คืนไม่มีอะไรทำก็นอนคุยกันไปแก้เหงาอะไรเงี้ยก็เป็นตุ๊กตาปกติอะฮะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษฮะ
ปกติเรา
แต่ว่าทีบางทีมาแกล้งเล่นถ่ายรูปลงไอจีอย่างเงี้ยฮะสนุกสนานกันเฉยๆครับ
ปกติเราเป็นคนนอนติดตุ๊กตาหรืออะไรยังไง
เป็นคนไม่ติดตุ๊กตาเลยฮะเป็นคนไม่เล่นตุ๊กตาด้วยฮะก็ก็แต่ว่าพอมีแล้วก็แบบโอเคฮะเห็นเพื่อนๆเขาสนุกกันเราก็เออเล่นตามไปด้วยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ โหจะไปนั่งเล่นเหมือนกันไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเลย
มีทำผมเหมือนน้องตุ๊กตาด้วย
ใช่แกล้งกันเล่นๆนะฮะลองมาเป็นแบบ
แฟนๆว่ายังไงครับตกใจไหมตอนที่ลงรูปนั้นไป
เขาก็ขำดีครับเพราะเขารู้ว่านางแบบตั้งใจทำให้เหมือนอย่างเงี้ยฮะครับผม
นี่ขนาดบอกว่าไม่ได้เป็นคนติดตุ๊กตานะคะ แต่ก็หอบหิ้วน้องไปแทบทุกที่แบบนี้ ก็ไม่รู้ค่ะว่าถ้าติดตุ๊กตาขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะเล่นขนาดไหนนะคะ
นะครับเรียกว่าหอบหิ้วไปทุกที่เลยนะครับ
น่ารักคือแบบ ก็ดูกุ๊กกิ๊กดี
กุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งงุ้งงี้น่ารัก
ตุ๊กตาก็น่ารักดีนะแบบว่าหน้าม้าเด๋อๆเชียว